ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซาตินปันสุขครับ ส่งมอบผ้านวม สามร้อยห้าสิบ ผืน ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ บริษัทโชคลาภบุญชัยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายที่นอนและชุดเครื่องนอนแบรนด์ซาตินครับ หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์เครื่องนอนคุณภาพของไทย ได้ส่งมอบผ้าห่มนวมนะครับจำนวน สามร้อยห้าสิบ ผืน มูลค่ารวม สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้แก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมา โดยมีนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ และนางสาวชาคริยาเศรษฐเสรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปกระจายความช่วยเหลือสู่ครัวเรือนที่ประสบภัยอย่างทั่วถึง
นายรัฐพิษชัยศรีสุขอัมพร ผู้จัดการทั่วไปบริษัทบริษัทโชคลาภบุญชัยจำกัดได้กล่าวว่า ในนามของบริษัทและแบรนด์ซาติน ขอส่งต่อความห่วงใยกำลังใจไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกท่าน ผ่านผ้าห่มนวมที่มอบให้ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความปรารถนาดีจากพวกเรา ที่หวังให้ทุกครอบครัวก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้โดยรวดเร็ว เราพร้อมเป็นแรงสนับสนุนในการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนี้บริษัทและแบรนด์ซาตินจะยังคงดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน และร่วมเป็นพลังสนับสนุนชุมชนไทยในทุกสถานการณ์
นอกจากจะมีการช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาลนี่ก็เป็นการช่วยเหลือจากภาคเอกชนนะครับ รวมถึงมีการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมต่อไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ